สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แอด Khonkorn อยู่ที่ ตลาดตะวันนาแล้วทุกคนค่ะ เป็นตลาดตอนกลางคืนนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาเดินนะคะว่ามีอะไรขายบ้างนะ เริ่มจากร้านนี้นะจะเป็นไก่สับนะทุกคนก็จะเป็นสไตล์เกาหลีบาร์บีคิวมาล่า จะประมาณนี้นะคะ สำหรับร้านนี้ก็จะเป็นพวกปลาหมึกย่างนะคะ ทุกคนปลาหมึกย่างต่างๆเนาะ สำหรับร้านนี้แอดก็มาทานบ่อยเหมือนกันนะจะเป็นพวกชุด ข้าวหมูทอด ข้าวชะอมน้ำพริกกะปินะคะ ทุกคน จ้ะ ก็จะมีเซตประมาณนี้แล้วก็จะมีไข่ยางมะตูมให้ด้วยนะคะ เป็นแมลงทอด ตามนี้เลยค่ะ ถ้วยละ20 3ถ้วย50นะคะ พวกข้าวกล่องก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนเป็นยำเป็นลาบแล้วก็มีไข่ ก็มีพวกคอหมูย่างค่ะ ร้านนี้ ก็ขายมานานแล้วทุกคนเป็นพวกไก่ทอดอิสลาม ไก่ทอดหาดใหญ่ประมาณนี้ค่ะ อีกร้านก็จะเป็นพวก ลวกนะทุกคนจะเป็นพวกหอยนางรม พวก หอยแครงลวกนะคะ ที่นี่ก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณก็มีนะ เส้นหมี่20เส้นเล็ก20บะหมี่25นะคะ เส้นตามนี้เลยค่ะ ราคาก็ตามนี้นะ สำหรับร้านนี้จะเป็นพวกบาร์บีคิวนะทุกคนไม้ละ15 บาทค่ะ7ไม้100นะ ร้านนี้จะขายเป็นปลาทูทอดกรอบนะ50ปลาหมึกกระตอย ประมาณนี้เลยจ้ะทุกคน สำหรับร้านนี้จะเป็นไก่อบโอ่งนะราคาจะมี60 70 120เลยจ้ะ ร้านนี้กะเพราหมูกรอบลำซิ่งนะทุกคนจะเป็นกล่องละ30ไข่ดาวก็เพิ่มอีก10 บาทจ้ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านที่อยู่มานานแล้วนะทุกคนจ้ะ จะเป็นเฉาก๊วยนมสดราคา35 40ตามนี้เลยจ้ะ อร่อยอยู่จ้ะ ร้านนี้น่าจะเป็นร้านมาใหม่เป็นร้านไข่เต่ามันม่วงจ้ะ ก็จะเป็นพวกกล้วยแขกไข่เต่า ฟักนะจ๊ะราคา20ค่ะ สำหรับร้านนี้นะเป็นไอติมอัมพวา25 บาท สวัสดีค่ะน้ำมะพร้าวหอมแก้วละ20นะมะพร้าวลูกละ10 บาทนะทุกคนจ๋า เมนูตามนี้เลย
จ้า ได้
ขอบคุณค่ะ สำหรับร้านนี้เป็นทาโกยากินะพอดีว่าแบบแอดมาช่วงแม่ค้าเปิดร้านนะของอาจจะไม่ครบนะ ราคาก็ตามนี้เลย แอดพามาส่องของแม่ค้านะกำลังทำอยู่เลยจ้ะ ประมาณนี้เลย สำหรับร้านนี้ก็จะเป็นพวกผัดไทยนะทุกคน ราคาก็อยู่ที่กล่องละ 20 นะ รายการก็มีตามนี้เลยจ้ะทุกคน อาหารที่เขามีนะ เป็นเส้นๆประมาณนี้เลย ตอนนี้มีการแบ่งเป็นซอยใหม่ทุกคนเป็นพวกยำวุ้นเส้น 50 บาท ยำมาม่าก็ 50 นะคะ และพาเดินต่อเลยค่ะ เมนูยำลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะไม้ละ 10 บาทจ้ะ สำหรับอีกร้านก็จะเป็นพวกร้านข้าวต้ม แอดพูดผิดข้าวโพดต้มข้าวโพดปิ้งเนาะ สำหรับร้านนี้ก็จะเป็นพวกน้ำกะทิน้ำยาต่างๆนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นพวกเกี๊ยวต้มมีหมูเด้งชิ้นละ10 บาทเห็ดเข็มทองตามนี้เลยค่ะ อีกร้านจะเป็นพวกเห็ดทอดนะชุด25ก็จะมีพวกผง โรยต่างๆแล้วก็จะเป็นพวกปลาไข่นะทุกคนจ้ะ ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่นะ สำหรับร้านนี้เป็นร้านแกงเห็ดนะคะ ตอนนี้แม่ค้าน่าจะเตรียมเรียบร้อยแล้วน่าทานมากใครชอบแนวนี้นะแซ่บๆนะ ได้เลยจ้ะ เมนูพวกน้ำปั่นก็มีนะคะ ใครอยากทานน้ำปั่นน้ำผลไม้ปั่นอะโวคาโดอย่างเงี้ยจ้ะ ได้เลยจ้ะตามนี้เลยราคา 20-30 นะ สำหรับร้านนี้จะเป็นพวกไก่นะ สุดยอดปิ้งย่างนะทุกคนจ้ะสองพี่น้อง10 บาท20 บาท30 บาทค่ะ ตามนี้เลย อีกร้านก็จะเป็นพวกส้มตำนะ ส้มตำตะวันนาตามนี้เลยจ้ะ ตามนี้เลยนะคะเมนูนะ ร้านนี้จ้ะ ยำปูตะวันนาปูม้าตะวันนาก็มีเหมือนเดิมนะทุกคน ก็จะเป็นราคาตามนี้4ตัว100ตัวละ25ยำฟรีประมาณนี้จ้ะ ร้านนี้เป็นร้านแกงใต้นะก็พร้อมขายแล้วจ้ะร้านนี้ เมนูตามนี้เลยข้าวแกงนะข้าวแกงใต้จ้ะ อีกร้านจะเป็นร้านข้าวนะหนึ่งเดียวในนี้นะ ร้านนี้ถั่วแระ เป็นพวกโรตียุทธยา และดูอันนี้ร้านนี้จะเป็นพวก ต้มจืดต้มมะระ โจ๊กอะไรอย่างเงี้ยจ้ะราคาแกงจืด40โจ๊กธรรมดา30นะคะ สำหรับร้านนี้เป็นร้านนมหมีปั่นนะทุกคนแล้วก็มีข้าวโพดคลุกเนยด้วยจ้ะ สำหรับร้านนี้เป็นร้านก๋วยจั๊บยวนนะทุกคน ร้านขายผลไม้นะฝรั่งกิมจูองุ่นแม่มด องุ่นไซมัสคาจ้ะ สำหรับร้านนี้จะเป็นพวกแซลมอนนะทุกคนจ๋าแซลมอนดองอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ อีกร้านก็จะเป็นพวกปิ้งย่างเป็นหมูพวง ตามนี้เลยจ้ะหมูพวงน่ากินมาก ตามนี้เลย อีกร้านก็จะเป็นส้มตำ ส้มตำมีประมาณ 3-4 ร้านนะทุกคนในตะวันนาไม่รวมพวกยำปูม้าอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ อาจจะมาซื้อน้ำพริก ร้านนี้แหละทุกคนแต่ว่าตอนนี้เพิ่งจัดร้านนะเพราะแอดมาเร็วเกินไปนิดนึงทุกคนจ้ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเดียวที่เป็นร้านน้ำพริกในนี้นะสั่งได้เลยจ้ะ ตามนี้เลย อีกหนึ่งร้านนะกะเพรา เขย่าไฟลุกตะวันนาแล้วคนก็จะมีระดับความเผ็ดได้นะมีไก่มีเครื่องในไก่อะไรอย่างเงี้ยจะมีพวกหมูสับตามนี้เลย ราคา30จ้ะ ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะทุกคน20 30 40เขาก็จะมีที่นั่งให้ด้วยนะคะ อีกร้านเป็นหมูกระทะจ้ะก็เป็นชุดแบบทำให้เลยนะราคาก็ตามนี้เลยจ้ะ นี้เป็นหมูทอดนะราคาไม้ละ15 บาทนะทุกคนก็จะมีแคบหมูมีอะไรตามนี้เลยจ้ะ ร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะทุกคน ก็จะมีที่นั่งให้ด้วยนะ ราคาก็คือ50 บาทจ้ะธรรมดานะ นี่เลยทุกคนกุ้งเต้นนะ กุ้งเต้นมีด้วยทุกคน ตามนี้เลย มีขายด้วยทุกคน ตามนี้เลยนะราคา ไซส์ก็ตามนี้จ้ะ ร้านนี้เป็นร้านชานะแล้วก็ เมนูก็ตามนี้นะ20 บาทจากกล่องละ ตามนี้เลย พวกร้านผลไม้ก็จะมีทุเรียน แล้วก็จะมีพวก ทับทิมตูนิเซีย ทับทิมตูนิเซียอย่างฉ่ำไซมัดคัดก็คือแบบว่า ลูกใหญ่มาก องุ่นแม่มด เดี๋ยวให้ดู ให้ทุกคนแบบฉ่ำอ่ะ น่ากินมาก เงาะก็มีนะทุกคนจ๋าฝรั่งก็มีราคาตามนี้เลยแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือนะเป็นชามทองนะทุกคนร้านนี้ก็มีที่นั่งให้เรียบร้อยนะคะไม่องุ่นแบบ ไซส์ใหญ่มากทุกคนไซส์มัดคัด แอดพาเดินต่อเลยนะฝรั่งก็มีจ้ะน้ำส้มก็มี10 บาท20 บาทนะ ห่อหมกทะเลย่างก็มีนะทุกคนจ๋าจะมีกุ้งปูไข่แมงดานะ ราคาชุดละ ห่อละ35จ้ะทุกคนจ๋าน่าจะไม่รวมพวกข้าวนะข้าวเหนียวปิ้งก็มีจ้ะ ขนมโตเกียวราคา10 บาทนะซื้อ10ฟรี1นะเดี๋ยวให้ดูเมนูตามนี้ อันนี้เลยจ้ะ ร้านเปื่อยแซ่บนะน่าจะเป็นพวกต้มแซ่บพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปิดแล้วจ้ะ เมื่อกี้แอดเดินมาพ่อค้ายังตั้งร้านไม่เสร็จนะ ร้านนี้เป็นร้านชามาเลยนะทุกคน เมนูตามนี้เลย เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย ชาชีสก็มีจ้ะ ร้านนี้เป็นไก่ทอดข้าวเหนียวนะ เป็นเซ็ตเซ็ตละ50นะในจานนะทุกคน ก็ตามชิ้นก็ตามนี้เลยข้าวเหนียวก็มีแล้วก็จะมีพวกปู fry ไส้กรอก fry นี่เลยจ้ะเป็นเกลียวๆแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นพวกไส้อั่ว พวกไส้กรอกอีสานนะ25 บาทจ้า ร้านนี้เป็นน้ำมะพร้าวสด มีวุ้นมะพร้าว 10 บาทจ้ะตามนี้เลย อีกร้านก็จะขายพวกขนมครกนะทุกคน มีหน้าไส้ต่างๆ มีมะพร้าว มีมันม่วง มีข้าวโพดจ้ะ เมื่อกี้รวมได้ทุกไส้นะทุกคน ขนมครก ร้านนี้จะเป็นพวกปลาหมึก ลูกชิ้นตามนี้เลยจ้ะ